นี่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นสมการสำคัญเลยนะคะสำหรับลิเวอร์พูลถ้าหากว่าในฤดูกาลนี้พวกเขาอยากจะลุ้นแชมป์สมการที่ว่านี้ค่ะก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลนะคะก็คือทางด้านของดิโอโกโจตาค่ะที่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะในเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอฟูแล่มสองประตูต่อสองเขาคือคนที่สร้างโมเมนตัมที่สำคัญให้กับทีมค่ะซึ่งต้องบอกว่าในเกมนี้นะคะลิเวอร์พูลเนี่ยได้กลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งนะคะหลังจากที่เสมอทางด้านของนิวคาสเซิลนะคะที่เซนต์เจมส์ปาร์คเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะซึ่งต้องบอกว่าในเกมนี้ค่ะลิเวอร์พูลนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะคะเป็นเกมที่สองแล้วนะที่เสมอติดต่อกันแต่ก็ไม่แพ้มา สิบเก้า เต็มเกมติดต่อกันแล้วนะคะนับตั้งแต่การแพ้ให้กับทางด้านของ Nottingham Forest ค่ะซึ่งต้องบอกว่าในเกมนี้ค่ะอย่างที่บอกแหละว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็หลายๆคนอ่ะละกันแฟนๆลิเวอร์พูลหลายคนอาจจะรู้สึกว่าผิดหวังอาจจะรู้สึกว่าเซ็งคิดว่าเฮ้ยมันไม่เป็นตามที่เราคาดเนื่องจากว่าในเกมนี้ค่ะลิเวอร์พูลเองก็มีผลงานที่ดีกว่าแล้วก็ลงเล่นในบ้านด้วยนะคะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยลิเวอร์พูลดันพลาดท่าเสมอแล้วก็ต้องบอกว่าสิ่งที่แฟนๆเนี่ยรู้สึกเซ็งสุดๆเลยไม่แพ้การเสียประตูเร็วตั้งแต่ต้นเกมคือการที่ทางด้านของแอนดรูว์ โรเบอร์สันโดนใบแดงไล่ออกจากสนามนะคะซึ่งต้องบอกว่าในเกมนี้ค่ะลิเวอร์พูลนะคะอย่างที่ได้บอกแล้วว่าโดนประตูขึ้นนำเร็วและช็อตที่สองเนี่ยสองเด้งเลยคือการที่แอนดรูว์ โรเบอร์สันโดนใบแดงไล่ออกจากสนามตั้งแต่นาทีที่สิบเจ็ดซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่แอนดรูว์ โรเบอร์สันค่ะโดนใบแดงไล่ออกตั้งแต่นาทีที่สิบเจ็ดเนี่ย หงแดงลิเวอร์พูลต้องตกอยู่กับความยากลำบากสถานการณ์ที่หนักหน่วงมากนะคะเนื่องจากว่าตัวเราเองเนี่ยก็มีผู้เล่นเพียงแค่สิบคนแน่นอนแหละว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าการเหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนกับการลงเล่นกับผู้เล่นที่มากกว่านะคะแม้ว่าเราจะเป็นทีมนำทีมแบบเป็นทีมแบบเป็นทีมต่ออ่ะเออเป็นทีมต่อแต่ท้ายที่สุดมันก็ยากอยู่ดีนะคะ เกมนี้ค่ะซิลวาคือวางเกมมาดีมากๆเลยนะคะลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการตั้งเกมตั้งแต่ต้นเกมนั่นแหละมันเป็นจังหวะที่ทางด้านของซิลวาเนี่ยเขาอาศัยจังหวะนี้ในการที่ให้ลูกทีมเขาโหมบุกอย่างหนักเพื่อที่จะลุ้นประตูซึ่งต้องบอกว่าในการอาศัยจังหวะในการที่ลิเวอร์พูลยังตั้งเกมไม่ได้เนี่ยมันทำให้ทางด้านของฟูแล่มค่ะพวกเขาทำได้อย่างที่วางแผนมาและก็ต้องการซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่กำไรสำหรับทางด้านของฟูแล่มสุดๆแม้หลังจบเกมมาโกซิวาจะรู้สึกเสียดายแล้วก็รู้สึกว่าพวกเขาสมควรที่จะได้สามแต้มซึ่งแน่นอนค่ะว่าไม่ใช่แค่มาโกซิวาที่รู้สึกแบบนั้นแฟนๆลิเวอร์พูลหลายคนอาจจะรู้สึกแบบนั้นเช่นกันเพราะว่าในเกมนี้อย่างที่บอกค่ะว่าทางด้านของเอ่อฟูแล่มนะคะเกมรุกวางเกมมาดีเกมรับก็คือแน่นนะคะนั่นแหละหลังจากที่ลิเวอร์พูลนะคะ คือเหลือผู้เล่นเพียงแค่ สิบ คนนะคะ ต้องบอกว่าทางด้านของอาร์เนอร์สล็อตค่ะ ก็ได้เห็นความบ้าคลั่งของเขานะคะอาร์เนอร์สล็อตค่ะเลือกที่จะเปลี่ยนแผนนะคะ จากตอนแรกเนี่ยที่เล่น สี่ สาม สาม สี่ สอง สาม หนึ่ง ปรับมาเป็น สาม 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 ที่ว่านี้นะคะ มีการโยกผู้เล่นจากแนวรุกมาเล่นแบ็กซ้ายด้วยนะคะ คือการโยกโคดี้กักโปค่ะ ที่อยู่ริมเส้นอยู่แล้วเนี่ยขยับมาเล่นทางด้านของแบ็กซ้ายแทนที่ของแอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน และหลังจากนั้นค่ะโยกทางด้านของไรอันกราเฟนแบร์กค่ะหรือกราฟเนี่ยนะคะมาเล่นตำแหน่งหมายเลข ห้า ซึ่งต้องบอกว่านี่คือการเดบิวต์ตำแหน่งใหม่ของเขาคือการเล่นตำแหน่งเซนเตอร์นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าไรอันกราเฟนแบร์กค่ะก็คือสามารถช่วยเกมรับของลิเวอร์พูลได้เยอะมากๆ โอเคแหละว่าในเกมรุกเนี่ยอาจจะช่วยไม่ได้ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะเพราะว่าคือในฤดูกาลนี้ตำแหน่งที่โดดเด่นของเขาคือตำแหน่งหมายเลขหก มาตอนแรกนี่คือ แปด ขยับมาเป็น หก หก แล้วก็มาเดบิวต์ห้า ซึ่งตัวเขาเองนะคะก็ถ้าบอกว่าทำได้ดีสุดก็คือหมายเลขหก แล้วก็หมายเลขห้านะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าอีกหนึ่งคนค่ะที่มีบทบาทสำคัญนะคะ นั่นก็คือทางด้านของโจโกเมสค่ะ โจโกเมสค่ะในเกมนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยลงเล่นเซนเตอร์ก่อนที่จะขยับมาเล่นแบ็กซ้าย ซึ่งทางด้านของอาร์เนอร์สล็อตค่ะก็มีการขยับตำแหน่งผู้เล่นอยู่ สองสาม คนนะคะ ให้มาช่วยปิดในเรื่องของแนวรับเลือกที่ว่าอาจจะเป็นผู้เล่นที่แน่นแนวรับมากที่สุดนะคะอ่ะก็เอาไรอันมาเอาทางด้านของโจโกเมสมา แล้วก็ต้องบอกว่าหลังจากนั้นนะคะ ลิเวอร์พูลเนี่ยปรับมาเล่น สาม สี่ อ่า สาม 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 ได้เพียงแค่ ห้า นาทีอาร์เนอร์สล็อตดูแล้วว่ามันไม่ work นะคะ ปรับไปเล่น ตำแหน่งเดิมนะคะ โยกผู้เล่นเนี่ยกลับไปเล่นในตำแหน่งเดิม แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็จบเกมด้วยการ อ่าที่ลิเวอร์พูลเนี่ยตามหลังฟูลแลมอยู่ หนึ่งประตูศูนย์
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
ในช่วงของการพักเบรกพักครึ่งค่ะอาร์เนอร์สล็อตก็อาจจะอาศัยการพูดคุยกับลูกทีมเพื่อให้ลูกทีมเนี่ยเข้าใจในแบบแผนมากขึ้น แล้วก็มาวางแผนกันว่าจะเอาอย่างไรนะคะ หลังจากที่ลิเวอร์พูลเนี่ยนะคะกลับมาเล่นในครึ่งหลังลิเวอร์พูลกลับมาเล่นในรูปแบบ สาม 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 อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่า สาม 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 ในครั้งนี้แตกต่างจากครึ่งแรก เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยโหมบุกเข้าหนักกว่าเดิมนะคะ เอาแบบเรียกได้ว่าคือเอาฟูลแลมคือโงหัวไม่ขึ้นนะลิเวอร์พูลเองก็ก้มหน้าก้มตาโหมบุกนะคะ จนสุดท้ายเนี่ยคือมันก็มาได้ประตูตีเสมอนะคะ จากทางด้านของโคดี้กักโปนะคะท่านี้มาเลยครับ เออนะคะ ก็ได้การแอสซิสต์จากโมซาลาห์นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวโมเองนะคะ ในครึ่งแรกเนี่ยก็มีช่วงเวลาที่หาย มีช่วงเวลาที่มีส่วนกับเกม แต่ครึ่งหลังเนี่ยก็คือโดดเด่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็เห็นได้ว่าถึงความว่าโมเองก็มีความเหนื่อยล้านะคะ แต่โคดี้กักโปค่ะ ก็นั่นแหละครึ่งแรกเนี่ยอาจจะเงียบ แต่ครึ่งหลังเนี่ยคือโดดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สร้างโมเมนตัมที่ดีให้กับทีมนะคะ ทำให้ทีมเนี่ยกลับมาตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ ต้องบอกว่าทางด้านของฟูลแลมนะคะ ก็มีโอกาสขึ้นนำลิเวอร์พูลเป็นครั้งที่สอง ซึ่งต้องบอกว่าลิเวอร์พูลถึงแม้ว่าจะโหมบุกอย่างหนักมีเกมรุกที่ดีแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าลิเวอร์พูลเองก็มีในเรื่องของเกมรับที่มันเป็นช่องโหว่ เพราะว่าเราเองนะคะเหลือผู้เล่นน้อยกว่าเนาะ การเล่นผู้เหลือเหลือผู้เล่นน้อยกว่าเนี่ยมันก็สู้ลำบากอยู่แล้วนะคะเพราะเราพยายามที่เล่นเกมรุกในการอุด แต่ต้องบอกว่าในบางจังหวะในบางครั้งเนี่ยลิเวอร์พูลเองนะคะมีจังหวะที่อะอาจจะโดนทำฟาวล์อาจจะคิดว่าโดนปะทะแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยก็ชะงักไปมันก็ทำให้จังหวะที่ทางด้านของเอ่อฟูลแลมเนี่ยได้มีโอกาสที่จะโต้กลับนะคะแต่นั่นแหละอย่างที่บอกว่าซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ก็ต้องชมนะ คือชมจริงๆอาร์เนอร์สล็อตหลังจากที่เขาเองนะคะลิเวอร์พูลเนี่ยโดนนำเป็นครั้งที่สองเขาเนี่ยเลือกที่จะเปลี่ยนตัวค่ะ โดยการส่งดิโอโก้โจต้าลงมา ส่งฮาวิเอลเรียตลงมา ส่งดาวินนูนเยสลงมา ซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่ส่ง สาม คนนี้ลงมานะคะลิเวอร์พูลปรับมาเล่น สี่ หนึ่ง สี่ คือเล่นหลัง สี่ นะคะ แล้วก็เล่นมีตัวรุกเนี่ย สี่ถึงห้า คนด้วยกันนะคะ คือทางด้านของเอ่อ โซโบสไลค่ะ สามารถเป็นได้ทั้งตัวรับแล้วก็เป็นได้ทั้งตัวรุกนะคะเราก็อัดไปเลยค่ะ ถ้าขึ้นเกมรุกก็คือบุกไปเลย ห้า ตัว เวลาลงมาเล่นเกมรับก็ลงมาช่วยกันหมด แล้วก็มีตัวที่คอยซ้อนอยู่อีกแค่อีก สี่ ตัวนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าการส่งทางด้านของดิโก้โจต้าลงมาเรียกได้ว่านี่เป็นการเปลี่ยนตัวที่ถูกที่ถูกเวลาที่บ้าคลั่งมากๆของอาร์เนอร์สล็อตนะคะทำให้ลิเวอร์พูลเองเนี่ยนะคะก็สามารถได้ประตูนะคะหลังจากที่ทางด้านของโจต้าลงมาเนี่ยเพียงแค่ไม่ถึง สิบ นาทีนะคะ ซึ่งต้องบอกว่านี่คือการเปลี่ยนตัวที่ถูกต้องแล้วก็การที่เอาทางด้านของดิโอโก้โจต้าลงมานะคะมันสร้าง Impact ให้กับทีมได้อย่างมาก ถ้าหากว่าเราแบบว่าไม่ได้ดูรายชื่อว่าเฮ้ยนี่คือคนที่เพิ่งเจ็บกลับมา เราจะไม่เชื่อเลยนะ เพราะว่าเขาก็คือมี passion กับเกมมากๆ แล้วก็ช่วยทีมได้ในช่วงเวลาที่สำคัญนะคะถึงแม้ว่าในเกมนี้ค่ะลิเวอร์พูลจะเสมอนะคะ เราเนี่ยก็มีแต้มที่มันนำกับเชลซีเนี่ยอยู่ประมาณ ห้า แต้มด้วยกัน ตอนนี้เชลซีแข่ง สิบห้า มีอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ลิเวอร์พูลค่ะแข่ง สิบห้า มีอยู่ที่ สามสิบหก ซึ่งในเกมคืนนี้ค่ะทางด้านของเชลซีจะลงเล่นเกมที่ สิบหก ในการเปิดรังเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าการเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะคะมันก็ต้องลุ้นแหละแฟนลิเวอร์พูลก็ต้องลุ้นให้เชลซีอาจจะไปพลาดท่าสะดุดหรืออาจจะ แพ้อะไรก็ว่าไปถึงแม้ว่าโอกาสที่จะแพ้จะเสมอเนี่ยมันก็ยากเพราะคืนนี้พวกเขาเปิดเปิดบ้านนะคะเล่นในบ้านนะคะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะคะซึ่งเราก็มารอดูแหละว่าคืนนี้จะอย่างไรถ้าหากว่าเชลซีชนะค่ะเชลซีจะขยับมา จ่อหายใจรดต้นคอลิเวอร์พูลนะคะเหลือเพียงแค่หนึ่งแต้มแต่จะเตะมากกว่าหนึ่งเกมนะคะในขณะที่อาร์เซนอลค่ะอาร์เซนอลนะคะก็ดันไปพลาดท่าเปิดบ้านเสมอทางด้านของเอเวอร์ตันนะคะก็ทำให้แต้มเนี่ยก็ยังห่างลิเวอร์พูลอยู่เท่าเดิมนะคะอ่ะมากกว่าเดิมหนึ่งแต้มนะคะนั่นแหละเราก็ไปรอดูกันค่ะว่าหลังจากนี้ลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไรก็เรียกได้ว่าล้มลุกคลุกคลานมาสองเกมติดต่อกันนะคะไม่สามารถเก็บสามแต้ม มาสองเกมติดต่อกันแต่ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถเก็บสองแต้มมาสองเกมติดต่อกันนะคะแต่เราก็ยังมีแต้มเรื่อยๆนะคะอ่ะก็ไปรอดูนะคะว่าสถานการณ์ของลิเวอร์พูลหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรกันจ้ะ